liverpool ยุคใหม่ สล็อตยันใช้แบรดลีย์แบ็คขวาตัวจริงเกมดวลอาร์เซน่อล อาร์เนอร์สล็อตคอนเฟิร์มส่งคอนเนอร์แบรดลีย์ประจำการแบ็คขวาแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เกมใหญ่ liverpool พบอาร์เซน่อลลั่นเตรียมทีมเพื่ออนาคต อาร์เนอร์สล็อตกุนซือ liverpool ยืนยันว่าจะส่งคอนเนอร์แบรดลีย์ลงเล่นเป็นแบ็คขวาตัวจริงเพื่อความพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้าหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ประกาศชัดเจนแล้วว่าจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบซีซั่นนี้ กุนซือชาวดัตช์ที่นำ liverpool คว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลแรกที่เข้ามาทำงานเผยในการแถลงข่าวก่อนรับมืออาร์เซน่อลวันอาทิตย์นี้ว่าคอนเนอร์จะได้เป็นตัวจริงเขาต้องการเวลาลงเล่นเพื่อความพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้าอย่าเอาเขาไปเปรียบเทียบกับเทรนต์ในความคิดของผมพวกเขาเป็นนักเตะในแบบที่แตกต่างกัน การจะเป็นนักเตะที่ดีมากๆคุณจะต้องพร้อมลงเล่นทุกสัปดาห์และนั่นคือก้าวแรกที่เขาต้องทำสำหรับฤดูกาลหน้าแต่เรามีความมั่นใจในตัวคอนเนอร์ในฐานะฟูลแบ็กที่ดีมากสำหรับ liverpool และนั่นคือสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นแล้วสำหรับ liverpool สล็อต กล่าว ส่วนการที่ทีมต้องเสียเทรนต์ไปนั้นสล็อตแสดงความเห็นว่าพวกเราทุกคนรู้สึกผิดหวังเนื่องจากเขาไม่ได้แค่เป็นคนดีเท่านั้นแต่ยังเป็นฟูลแบ็กที่ดีมากๆด้วยอย่างไรก็ตามผมคุ้นเคยกับเรื่องแบบนี้ดีอยู่แล้ว ผมเคยทำงานให้กับสโมสรอย่างอาแซดอักมาและเฟเยนูร์ด ซึ่งในทุกๆฤดูกาลจะมีผู้เล่นที่เก่งมากหรือนักเตะที่ดีมากๆหลายรายย้ายออกจากสโมสร ดังนั้นผมจึงอาจจะคุ้นเคยกับมันอยู่บ้างนายใหญ่หงแดง ทิ้งท้าย